เอาเลยครับมาที่สันข้าวชาวใต้นะครับ ไปเลยประเพณีรับยิ่งโอมนะครับ กลับบ้าน
เกินไปแล้วนะ
นะครับชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชรวมสืบสานประเพณีแห่หมรับนะครับ บุญสารทเดือน10งานกาชาดของนครนะครับ100 ปีเรายอมจัด 20 วัน
อืม
20 คืนยิ่งใหญ่จริง ๆ ปีนี้นะครับ ได้เลยผ่านทางไลฟ์สดของ NBT นครแล้วสุดยอดมากนะครับ โดยบรรยากาศกิจกรรมแห่หมรับนะครับไฮไลท์สำคัญก็คือเนื่องในงานประเพณีบุญสารทเดือน10และงานกาชาดของจังหวัดนครศรีธรรมราชปีนี้ยิ่งใหญ่ตระการตานะครับ
ค่ะ
ส่วนราชการภาคเอกชนและพี่น้องประชาชนต่างมารวมกันเฉลิมฉลองวาระโอกาสพิเศษ100 ปีแล้วนะ ภายใต้แนวคิดรอยรักรอยใจรอยปีบุญสารทเดือน10นครศรีธรรมราช
อืม ค่ะ
มีนายอภินันท์เพื่อพงผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานนะครับ ปล่อยขบวนมับนะมับ มับนี่อะไรนะเขาเรียกเอามารวมกันกลายเป็นมับนะครับจากอำเภอต่างๆ23อำเภอของโคนเลยนะครับ มีภาคส่วนราชการภาครัฐเอกชนตลอดจนทางศึกษาเข้ารวมจัดขบวนแห่หมรับนะครับกันย่างพร้อมเพรียงเริ่มขบวนที่ไหนครับ
ค่ะ เริ่มต้นขบวนจากบริเวณศาลาประดู่ฮกค่ะไปยังวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารในปีนี้ค่ะเขาได้มีการปรับรูปแบบให้ยิ่งใหญ่ขึ้นค่ะมีขบวนเกียรติยศค่ะประกอบด้วยราชรถอัญเชิญรับทองคำพระราชทานพร้อมกับมีเล่านางฟ้าเทวดาค่ะมีเสลียงมับโบราณค่ะที่สะท้อนให้เห็นวัฒนธรรมอันเก่าแก่แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ค่ะที่ต้องบอกเลยว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของการแห่หมรับในงานบุญเดือน10ก็คือมีการรวมตัวกันของเล่านักแสดงแล้วก็ผู้ที่มารวมขบวนรับนะคะจากถูกภาคส่วนของจังหวัดนครศรีธรรมราชเขาบอกว่าปีนี้มากันเป็นหมื่นชีวิตค่ะก็มารายรำกันอย่างพร้อมเพรียงเต็มพื้นที่ถนนสายวัฒนธรรมราชดำเนินก็สร้างความตื่นตาตื่นใจแล้วก็ความประทับใจเป็นอย่างมากค่ะ
ครับบุญสารทเดือน10 รายการกาชาดกองโคนปีนี้จัดขึ้น20
ซ้ำอืม
วัน 20 คืนจะเริ่มจะล่องวาระ100 ปีนะครับจัดตั้งแต่25 กันยาแล้วลาไปสิ้นสุดนะครับวันที่14
อืม
ตุลานะครับเรียกว่าต้องให้รับตายายกันทุ่งตายายกันเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
รอยรักรอยใจรอยปีบุญสารทเดือน10เมืองคอนนะครับนะแห่หมรับนะครับรับนี้ทำรับมับนะ
อ่า
ในรับนี่ก็ต้องมีขนมหาย่างนะครับนะคือเป็นแทนต่างๆเนาะยอมลานี่เครื่องนุ่งมใช่ไหม
อืม อืม
ขนมข้าวพองนี่เป็นเรือ
อ่า
บาร์ขนมบาร์ได้เนี่ยเป็นของเล่นนะขนมกุ้งขนมไข่ปลาเป็นเครื่องประดับ
เป็นอะไร อ่า
ขนมบีทำนะไอ้หลายๆอย่างเนี่ยหาย่าง
อันนี้ก็ต้องให้ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเล่าให้ฟังแล้วเขารู้กันแล้วนะ <laughs>
ครับ